ไม่บ่อยครั้งนะคะที่เราจะได้ยินข่าวในลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นกับเรือรบของไทย แล้วอะไรคือสาเหตุที่กองทัพเรือมองว่าน่าจะเป็นเหตุผลหลักๆ ที่ทำให้เรือหลวงสุโขทัยซึ่งเป็นเรือรบที่เข้ามาประจำการตั้งแต่ปี 2530 เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ได้ และความปลอดภัยของเรือลำอื่นที่เข้าร่วมในภารกิจค้นหาผู้สูญหายประเมินเอาไว้อย่างไรนะคะช่วงนี้เราจะสอบถามเพิ่มเติมจากพลเรือเอกปกครองมนทาตพลินโฆษกกองทัพเรืออยู่ในสายกับเราค่ะสวัสดีค่ะท่านโฆษกคะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะในขณะที่เกิดเหตุเรือหลวงสุโขทัยอยู่ในจุดไหนกันแน่คะแล้วออกเรือไปโดยประเมินสถานการณ์เอาไว้อย่างไรคะท่านโฆษกคะ
ครับสำหรับเรือสุโขทัยนะครับการออกเรือเนี่ยก็เป็นการออกเรือลาดตระเวนตามแผนนะครับก็คือ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ทะเลเนี่ยมีคลื่นลมแรงนะครับเพราะฉะนั้นภารกิจหนึ่งของกองทัพเรือเนี่ยก็คือการลาดตระเวนช่วยเหลือและคอยดูแลเรือประมงนะครับซึ่งอาจประสบภัยเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คลื่นลมแรงครับ
อืม อืมค่ะ
ซึ่งขณะที่เมื่อวานนะครับขณะที่เรือหลวงสุโขทัยเนี่ย กำลังลาดตระเวนอยู่เนี่ย จังหวะเมื่อวานเนี่ยเป็นช่วงเย็นเนี่ยเป็นช่วงที่ทะเลมีคลื่นลมแรงมากครับ
อืม
คลื่นเนี่ยมีความสูง 3-5 เมตรเลยครับ
อืม
ซึ่งช่วงนั้นทำให้ตัวเรือเนี่ยมีอาการเอียง ครับซึ่งเมื่อมีอาการเอียงแล้วเป็นสาเหตุทำให้มีน้ำทะเลบางส่วน
อืม ค่ะ
ได้ไหลเข้ามาในระบบเครื่องไฟฟ้า
ค่ะ
ครับเป็นเหตุให้เครื่องไฟฟ้าเนี่ยได้ดับลงนะครับ
ค่ะ
พอเครื่องไฟฟ้าดับเนี่ยมันก็เลยส่งผลถึงเครื่องจักรใหญ่
ค่ะ
ที่ใช้ในการบังคับเรือเนี่ย ต้องไม่สามารถใช้งานได้นะครับ
ค่ะ
ก็เลยเป็นเหตุให้มีน้ำเนี่ยนะครับไหลเข้ามาเรือเป็นจำนวนมากครับ
ค่ะท่านโฆษกคะ
จนทำให้ตัวเรือเนี่ยเอียงครับ
ค่ะ ค่ะแนวเอียง60องศาที่ท่านว่าเนี่ยค่ะมันเป็นปัญหาใหญ่สำหรับศักยภาพเรือรบเหรอคะ
เรือนะครับถ้าเอียงเกิน 20 องศาเนี่ยก็ถือว่า ลำบากแล้วครับแต่เมื่อวานเรือเนี่ยเอียง 60 ถึง 80 องศาครับ แทบจะเกือบขนานกับแนวน้ำเลยครับเมื่อวานนะครับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนเนี่ยจะต้องให้กำลังพลทุกคนเนี่ย ตามหลักคือขึ้นมาอยู่บนดาดฟ้าเรือนะครับ ครับซึ่งขณะนี้เราก็ได้ให้กำลังพลทั้งหมดเนี่ยเมื่อวานนะครับขึ้นมาอยู่บนดาดฟ้าเรือนะครับเรียบร้อยแล้วครับเพื่อรอการช่วยเหลือจากเรือใหญ่
ค่ะ
คือเรือหลวงบางปะกงเนี่ยได้เดินทางไปช่วยเหลือครับ
อืม อืม
ค่ะตอนที่เกิดเหตุเนี่ยกำลังพลทุกนายสวมเสื้อชูชีพทั้งหมดใช่ไหมคะท่านคะ
ครับคือบนเรือ สุโขทัยเรามีเสื้อชูชีพอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นหลักปฏิบัติอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ในเรื่องการใส่เสื้อชูชีพครับครับ
ค่ะแล้วตอนนี้เนี่ยที่ช่วยขึ้นมาได้70กว่านายแต่กำลังติดตามช่วยเหลืออีก30กว่านายสามารถระบุตำแหน่งหรือว่าพบจุดที่จะเข้าไปช่วยแล้วหรือยังคะ
คือเราก็ใช้ คำนวณจากจุดซึ่งเรือจมไปเมื่อวานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เอากระแสลมกับกระแสน้ำมาเท่าที่ทราบเนี่ยกระแสน้ำเนี่ยได้ ทิศทางเนี่ยไปทางลงมาทางใต้นะครับ
ค่ะ
ส่วนกระแสลมเนี่ย พัดเข้าหาฝั่งครับเพราะฉะนั้นเราก็ได้กำหนด พื้นที่ขนาด 16 ตารางกิโลเมตรนะครับ
โอ้
เพื่อดำเนินการค้นหาครับ
ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าตอนนี้เรามีเรือ2ลำในการค้นหาคือเรือบางปะกง
ค่ะ
แล้วก็เรือหลวงอ่างทองนะครับ แต่เนื่องจากวันนี้สภาพคลื่นลมเนี่ยแม้จะเบากว่าเมื่อวานนะครับ
ค่ะ
ก็ยังถือว่ามีสภาพคลื่นลมแรงทำให้การมองในแนวราบเนี่ยแทบจะมองไม่เห็น
อืม
บริเวณ นี้นะครับมองไม่เห็นนะครับ
ค่ะแต่
ค่ะ
ก็เลยต้องใช้
ว่ามีค่ะ
ในสูงครับเลยเราใช้อากาศยานกับเฮลิคอปเตอร์นะครับขึ้นบินลาดตระเวน
อืม ค่ะ
อืม
ให้ด้วยครับ
ค่ะลักษณะในการอพยพของกำลังพลณขณะนี้เชื่อว่าหลายๆคนอยากจะทราบแล้วก็โดยเฉพาะพ่อแม่หรือว่าญาติที่กำลังรอข่าวอยู่ลักษณะในการอพยพแบบนี้ค่ะมีเรือเล็กที่จะช่วยได้ในการอพยพกำลังพลหรือว่าต้องใช้ในลักษณะที่จับมือกันลงทะเลแบบนั้นนะคะ
ค่ะ
คือต้องเรียนว่าตอนนี้เรือเล็กเนี่ยไม่สามารถลงได้เลยครับ
อืม
ถ้าเรือรบลงไปในทะเลก็คือล่มอย่างเดียวครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้มีวิธีเดียวก็คือต้องช่วยเหลือโดยการให้ขึ้นมาบนเรือใหญ่ได้อย่างเดียวครับ
ค่ะ
ซึ่งในการปฏิบัติตอนนี้เราได้ ช่วยกำลังพลจำนวนทั้งหมด มาถึงยอดณปัจจุบันนะครับเราได้ช่วยเหลือกำลังพล
ค่ะ
ขึ้นฝั่งแล้วในจำนวน75นายครับ
ค่ะจากเท่าไหร่คะท่าน
ยังเหลืออีก 31นายซึ่ง จากทั้งหมด106นายครับ
จาก 106
ก็ยังเหลืออีก ใช่ครับอาจจะมีข่าวคลาดเคลื่อนในตอนแรกก็เป็น110นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
จริงๆแล้วคือ106นายครับกำลังพลทั้งหมด
ค่ะ
แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเหลืออีก31นายครับหรือ31นายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
กำลังรอรับการช่วยเหลืออยู่ครับ
ค่ะทีนี้กำลังพลเนี่ยค่ะจะทนต่อสภาพแวดล้อมในทะเลได้ นานมากน้อยขนาดไหนคะเพราะว่านี่ก็10กว่าชั่วโมงแล้วนะคะท่านโฆษก
ครับก็จากเมื่อวานตอน ว่าเข้าไป ชั่วโมงที่11แล้วนะครับซึ่งตรงนี้ผมต้องเรียนว่าเราคาดการณ์ยากจริงๆครับเนื่องจากว่ามันขึ้นอยู่กับสภาพคลื่นลมแล้วก็สภาพร่างกาย
อืม
ของแต่ละบุคคลด้วยนะครับว่าจะสามารถทนทานได้แค่ไหน
ค่ะ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่ตอนนี้ทางกองทัพเรือเองเนี่ยก็ได้ระดม จากกำลังทั้งหมดนะครับในการที่ค้นหาแล้วก็ช่วยเหลืออยู่ครับ
ค่ะ
โดยขณะนี้มีทางกองทัพอากาศเนี่ยได้ส่งเฮลิคอปเตอร์เข้ามาร่วมในการค้นหาด้วยครับ
ค่ะความยากลำบากในการค้นหาโดยเฉพาะทางอากาศจะยากลำบากมากน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะถ้าเกิดว่ากำลังพลจะต้องลอยคอรอความช่วยเหลือท่ามกลางสภาพคลื่นลมแบบนี้ค่ะท่านคะ
ก็คือเราต้องใช้เครื่องบินนะครับลาดตระเวน คอลาดตระเวนนะครับจากนั้นเพื่อจะได้เห็นภาพทางมุมสูงนะครับ เมื่อเห็นภาพแล้วก็จะวิทยุมาแจ้งให้ทางเรือรับทราบแล้วว่า
ค่ะ
ตำแหน่งไหนบริเวณไหนที่เจอที่เราค้นพบอยู่จากนั้นก็จะให้เรือเนี่ยวิ่งชาร์จเข้าไปหาครับก็ไปช่วยเหลือครับ
ค่ะ
ค่ะ ทางทรวางกรอบในการค้นหารวมไปถึงการกู้เรือเอาไว้ยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ทางกองทัพเรือเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องการช่วยเหลือกำลังพลที่เรา ยังสาบสูญอยู่ก่อนนะครับส่วนเรื่องการจะกู้เรือต่างๆก็เป็นการวางแผน ในลำดับต่อไปหลังที่เราได้ดำเนินการช่วยเหลืออาการพลของเรือหลวงสุโขทัยเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะเท่ากับว่าจะค้นหาจนกว่าจะพบทุกนาย
ค่ะ
ถูกต้องไหมคะ
ครับถูกต้อง
ค่ะ
ค่ะ
ครับถูกต้องครับ
ค่ะลักษณะที่เกิดขึ้นนี่เป็นลักษณะเฉพาะที่เกิดเฉพาะกับเรือเท่านั้นเนื่องจากสาเหตุคือคลื่นลมแรงใช่ไหมคะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือหรือการซ่อมบำรุงแต่อย่างใดอย่างนั้นหรือเปล่าคะท่านคะ
คือสาเหตุที่เรือจมก็ต้องเรียนว่ามาจากว่าน้ำเข้าเรือ
อืม
เป็นจำนวนมากนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะต้องกองทัพเรือเองเนี่ยจะต้องตั้งคณะกรรมการ เพื่อสืบหาข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับทางเรือนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราขออนุญาตใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยในการค้นหา กำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยก่อนครับ
ค่ะเอาละค่ะ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับทรด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ